ใช้อิฐ Lay & Go แล้วคุ้มกว่ามวลเบาหรืออิฐประเภทอื่นยังไง เดี๋ยวผมจะเชิญมาดูครับ ถ้าเป็นอิฐประเภทปกติ จินตนาการนะครับ เราต้องค่อยๆก่อเรียงใช่ไหมก่อเรียงขึ้นมาได้ถึงระดับหนึ่งแล้วต้องไปทำคาน ต้องไปทำเสาเอ็นเสียเวลาแล้วใช่ไหมครับ แรงงานต้องมานั่งรอจนกว่ามันจะแข็งถึงทำต่อได้ แถมไอ้ตัวปูนต่างๆที่มาเทเนี่ยก็เป็นเงินด้วย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะดีกว่าไหมถ้าเกิดมันเสร็จไปหมดเลยทีเดียวครับ ทุกอย่างมันซ่อนภายในระบบเลย แถมยังแข็งแรงกว่าด้วยอ่ะเพราะฉะนั้นราคาก็ถูกกว่าสร้างก็เร็วกว่า มันจะไม่คุ้มได้ยังไงครับ ส่วนเรื่องความง่ายนะครับ อยากจะเล่าให้ฟังเลย ผมเองยังก่อได้เลยครับ เมื่อมันมีเดือยที่มันสามารถต่อกันได้เป็นระบบ interlocking เนี่ยนะครับ คือบล็อก2อันมันบล็อกกันล็อกกันได้เนี่ย มันไม่ต้องมาวัดระยะให้มันโอ้จะต้องตรงอย่างไรเนี่ยนะฮะเพราะมันเสียบปุ๊บมันตรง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 เข้ามาได้เลย สิ่งที่สำคัญก็คือพอมันง่ายแล้วเนี่ยใครก็ก่อได้ แปลว่าแรงงานที่ใช้ไม่ต้องเป็นแรงงานมีฝีมือก็ได้ จากประสบการณ์จริงห้องนี้เลยครับเล่าให้ฟังห้องนี้คนที่สร้างนะครับไม่ใช่แรงงานมีฝีมือนะครับเป็นแรงงานในโรงงานนี่แหละครับไม่เคยก่อมาก่อนก็มาลองก่อกันตรงนี้ปรากฏว่าเร็วกว่าแรงงานที่มีฝีมือซะอีกถ้าจะถามว่าเร็วแค่ไหนผมบอกเป็นตัวเลขเลยครับประมาณ 20-25 ตารางเมตรต่อคนต่อวันในการก่อผนัง ซึ่งมันเร็วมาก ไม่ต้องรอ 1 วันว่าคานจะแห้งหรือยัง จะแข็งตัวหรือยัง แต่มันสามารถทำเสร็จ ฉาบ แล้วค่อยไปพักได้เลย แล้วถ้าถามว่าเทียบกับวัสดุอื่นๆ มันจะแตกต่างกันเท่าไหร่ใช่ไหมครับ ผมตอบได้เลยว่าอย่างน้อย 1 เท่า ทำไมนะฮะ ก็กลับไปข้อเดิมครับ วัสดุชิ้นอื่นไม่ว่าจะเป็นชิ้นไหน คุณก่อเข้ามาถึงระยะหนึ่งแล้วเนี่ย ก็ต้องมีเสาเอ็นคานทับหลัง ซึ่งเสาเอ็นคานทับหลังเนี่ยก็ต้องรออย่างน้อย 1-2 วันกว่ามันจะแห้งใช่ไหมครับ คุณถึงจะมาก่อต่อได้ เพราะฉะนั้นไอ้ระยะที่รอการแห้ง 1-2 วันนั่นน่ะ คือเวลาที่คุณสามารถใช้ Lay & Go ไปก่ออย่างอื่นได้ต่อเลย โดยไม่ต้องรอครับ ความคุ้มอีกประการหนึ่งจะเล่าให้ฟังครับ เนื่องจากเราใช้ระบบคอนกรีตแบบ CLC คือ Cellular Lightweight Concrete เนี่ยนะครับ มันเป็นวัสดุแบบเดียวกับปูนฉาบ เพราะฉะนั้นเวลายืดหดตัวของวัสดุกับปูนฉาบเนี่ยมันจะเท่ากัน จินตนาการว่ามันเหมือนวัสดุเดียวกันพอมาฉาบอยู่ด้วยกัน มันก็เหมือนของเดียวชิ้นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นโอกาสการแตกร้าวมันก็จะน้อยกว่าการใช้วัสดุแบบอื่น จะเป็นมวลเบาหรือจะเป็นอิฐมอญใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นโอกาสแตกร้าวน้อย ก็ต้องเสียเงินมาซ่อมน้อยลงเนี่ยแหละครับไม่ว่าจะเป็นราคาวัสดุเอง ความเร็วการก่อง่ายแล้วการโอกาสการแตกร้าวที่น้อยลง มันจะไม่คุ้มได้ยังไงครับ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะครับ สามารถทักมาถามกันได้เลยนะครับ หรือเขียนลงมาในคอมเมนต์ตรงนี้ได้เลยครับ